โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรผนึกกำลังกับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ปรับยุทธวิธีและสร้างแผนการเล่นเพื่อจะเอาชนะโปแลนด์ค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทย ไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เฝ้าข้างสนามแข่งกับตุรกี และตอนนี้ก็ไปโผล่ที่โปแลนด์ได้ยังไง โดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะคะ ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ และเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย และมีตำแหน่งในทีมนะคะ คือเป็นหัวหน้านักกีฬาทีมชาติไทย ทางโค้ชออสนะคะได้เข้าการประชุมของ AVC นะคะ หรือชื่อเต็มนะคะก็คืออาเซียนวอลเลย์บอลคอนเฟเดเรชันนะคะ การประชุมของ AVC ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ดันจัดขึ้นที่อาเนมประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะทุกคน จึงไม่แปลกนะคะที่เราจะเห็นโค้ชออสลุกขึ้นเฮข้างสนาม ในนัดที่ไทยแข่งกับตุรกี หลังจากนั้นนะคะโค้ชออสก็ตามติดนักกีฬามาที่โปแลนด์ด้วยนะคะ โดยโค้ชออสได้เข้าร่วมฝึกซ้อมปรับยุทธวิธี และสร้างแผนการเล่นร่วมกับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล เพื่อจะเอาชนะโปแลนด์ในครั้งนี้ให้ได้ ทีมชาติไทยนะคะ นักตบลูกยางสาวไทยจะแข่งขันที่สนามจริงคือเออร์โกอารีนานะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามจริง มีเวลาซ้อม สอง ชั่วโมงเต็มนะคะ ในเวลาที่โปแลนด์ซ้อมตั้งแต่ หกโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง แต่ตามเวลาที่ประเทศไทยนักตบของเราซ้อมนั่นก็คือ ห้าทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปสัมภาษณ์โค้ชออสนะคะ โค้ชด่วนและก็นักตบสาวไทยของเราสองคนนะคะ ที่มีความมั่นใจขนาดไหนเดี๋ยวไว้รอฟังนะคะ ครั้งนี้นะคะโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรได้มาร่วมเล่นเกมวอร์มบอลนะคะ และจ่ายบอลให้นักกีฬา ส่วนเรื่องของแท็กติกกลยุทธ์ต่างๆ และแผนการเล่นนะคะ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลได้เน้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเซตและตัวตีเป็นหลักค่ะ ทางทีมชาติไทยของเรานะคะ ได้ศึกษาเกมที่เอาชนะตุรกีด้วยนะคะ และศึกษาเกมที่แพ้โปแลนด์ไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อจะได้ดูว่าเราชนะตุรกีเราใช้แผนการเล่นยังไง และนำมาปรับใช้กับการแข่งขันที่ไทยจะพบกับโปแลนด์นะคะ เพื่อให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด แต่ยังคงการเล่นในรูปแบบของทีมชาติไทยไว้ ตอนนี้ไปฟังโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรพูดถึงความมั่นใจการแข่งขันระหว่างไทยกับโปแลนด์กันค่ะ
เนี่ยก็ปรับยุทธวิธีในการเล่นแล้วก็สร้างแผนการเล่นที่จะเอาชนะทีมโปแลนด์นะซึ่งทั้งตัวโค้ชเองก็ดีสตาฟและก็นักกีฬาเนี่ยก็ทำงานกันอย่างตั้งใจแล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่นนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเล่นในเกมของเราคือเล่นให้ ในรูปแบบของเราแล้วก็ให้มีความแน่นอนนะแล้วก็มีความสนุกสนานในการเล่นผมคิดว่าเกมการเล่นกับโปแลนด์เนี่ยจะเป็นเกมการเล่นที่สนุกนะครับก็อยาก ฝาก แฟนๆทุกคนพี่น้องชาวไทยช่วยกันเชียร์นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้อาจจะดึกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสนุกแน่นอนครับและเราจะพยายามเอาชนะให้ได้
โค้ชออสนะคะได้กล่าวว่าเราจะเอาชนะให้ได้ โอ้โห คาดว่าแมตช์ที่ไทยพบกับโปแลนด์จะสนุกมาก เราอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันก็ได้นะคะ เพราะทั้งโค้ชออสและโค้ชด่วนได้ผนึกกำลังปรับยุทธวิธีการแข่งขันครั้งนี้ด้วยกัน เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ สองหัวก็ย่อมดีกว่าหัวเดียวค่ะ ตอนนี้เราไปฟังโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลพูดถึงการเล่นระหว่างไทยกับโปแลนด์ที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราเน้นในเรื่องของการปรับสภาพสนามนะครับ ในเรื่องของการแสงบ้างนะครับ ในเรื่องของเวลาเราเล่นเนี่ยค่อนข้างสนามค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องมาปรับนะครับในเรื่องกระบวนการที่เราต้อง เล่นกับเขาทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้เกิดความเคยชินนิดนึงแล้วก็มาทบทวนกระบวนการที่เรา ของเราทีมเราเองนะครับ ในเรื่องของการที่จะเล่นกับเขานะครับ ให้สมบูรณ์แบบขึ้นก็นำข้อผิดพลาดจากครั้งที่แล้วนะครับ มาแก้ไขในบางส่วนนะครับ ในวันนี้ครับ
อืมการเล่นสองแมตช์ติดครับโค้ชครับเป็น
ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ต้องต้องยอมรับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเต็มที่ทุกแมตช์นะครับ เพราะทุกแมตช์มีมีความหมายกับเรา ในเรื่องของการที่จะมีคะแนนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาเกมแต่ละเกมให้ได้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะเกมพรุ่งนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับเด็กๆของเราก็มีความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของการเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องรูปแบบการเล่นเนี่ยเราคิดว่าเราต้องคงรักษาไว้นะครับ ในรูปแบบของเราแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ ผมว่าสมบูรณ์นะครับนักกีฬาก็ไม่มีอาการอะไรที่ที่มากมาย เพราะว่า ต้องขอบคุณฝ่ายวิทยาศาสตร์นะครับ ที่นำทีมงานมามาช่วยเราในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ต้องอาศัยเขาในเรื่องของการฟื้นฟู เพราะว่า ระยะเวลาสั้นมากไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการเรื่องนี้ให้ดีด้วย
ทางโค้ชด่วนดนัยนะคะ ก็เน้นเรื่องการปรับสภาพสนามเรื่องแสงเพราะสนามค่อนข้างใหญ่นะคะ และต้องปรับกระบวนการของเราให้เกิดความเคยชิน ทบทวนกระบวนการของทีมให้สมบูรณ์แบบขึ้นนำข้อผิดพลาดมาแก้ไข เพราะการเล่นติดต่อกันอันนี้ค่อนข้างลำบากมาก ต้องยอมรับเลย จะทำให้เต็มที่เพราะทุกแมตช์มีความหมาย ต้องรักษาแต่ละเกมให้ได้ แต่ก็โชคดีที่ได้ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยฟื้นฟูนะคะ เพราะว่าระยะเวลาการแข่งระหว่างโปแลนด์กับโครเอเชียสั้นมากไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยที่เราต้องแข่งติดกัน ฟังทางโค้ชออนและโค้ชด่วนพูดถึงเกมที่จะพบโปแลนด์แล้วนะคะ เราไปฟังนักกีฬาพูดกันค่ะว่าพวกเขามีความมั่นใจแค่ไหนที่จะแข่งกับโปแลนด์
ต้องพยายาม
ยังดีอยู่สภาพร่างกายยังเปี้ยอยู่ ก็พยายามปรับสภาพกับสนามเพราะว่าเราไม่เคยมาซ้อมที่สนามเลยก็พยายามปรับแสงปรับอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ถือว่าถือว่าโอเคปรับกันได้ดี
เกมวันพรุ่งนี้
ค่ะเกมวันพรุ่งนี้เราเจอโปแลนด์ในรอบครั้งที่สองของปีค่ะซึ่ง เขาก็ยังคงสภาพเขาเรียกว่าผู้เล่นเดิมๆแต่ก็ อาจจะแบบมีปรับเปลี่ยนตำแหน่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบไปดูเอ่อไปดูวิดีโอเพื่อเรียนรู้เขาแล้วก็เรียนรู้ข้อข้อผิดพลาดของเราเองที่เจอเขามาในแมตช์ล่าสุดแล้วก็เอามาปรับปรุงใช้ในสนามวันนี้ค่ะ
อืมการเล่นสองแมตช์ติดติดกันเพราะว่าโปแลนด์แล้วก็ต่อด้วยแบบแมตช์ต่อมาเลย
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
มันมันก็ถือว่ายังยังโอเคนะเพราะว่ามันยังมีเอ้ยช่วงช่วงได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเราแข่งกับตุรกีเสร็จแล้วก็มาต่อ มาต่อที่นี่ก็ถือว่ายังมีช่วงเวลาแบบ recovery ร่างกายได้ดี
ค่ะ แต่มันก็จะไปหนักเอาอีกเนี่ยค่ะโปแลนด์โครเอเชียแล้วก็เกาหลี
อ่าใช่
ใต้
เนี่ยแหละค่ะ
เหมือนกัน
ไอ้สามแมตช์
มันมันติด
เนี่ยแหละค่ะค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยค่ะแล้วก็อย่างอย่างเราเจอโปแลนด์ก่อนก็คือหนักหนักแน่ๆแล้วก็คือแบบ เราก็ต้องพยายาม
ยังดีอยู่สภาพร่างกายยังเปี้ยอยู่
เราก็ต้องคีปร่างกายเราให้ได้มากที่สุดค่ะ
วางแผนเรื่องการพักผ่อนยังไงบ้างเพราะมันติดกันละ
การกินก่อนเลยค่ะอันดับแรกเราเราต้องกินให้ถึงแล้วก็เรากินแบบพวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเสริมเข้าไปอะไรที่มันเสริมได้ก็คือเสริมไปเลยค่ะแล้วก็พวกการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม
ใช่
recovery ร่างกายตัวเองให้เร็วให้เร็วที่สุด
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะยังดีค่ะที่เราอยู่นี่เราแบบเอ่อได้รับอนุเคราะห์จากสถานทูตจากพี่ๆคนไทยมีอาหารไทยมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูว่าพอเราได้ทานอาหารไทยอ่ะอย่างน้อยมันได้เติมพลังแบบได้กินข้าวอ่ะคือเราคนไทยอ่ะเราก็ต้องติดกินข้าวอยู่แล้วใช่ไหม
ได้อาหารไทยใช่อาหารทูต ใช่
พอเราได้กินข้าวมันก็แบบโอเคเราก็ยังมีแรงอ่ะต่อต่อต่อได้ยังไงก็ต้องไหวไหวอะค่ะไหว
นี่นะคะเตยหัตถยาบำรุงสุขยังบอกว่าร่างกายยังเปี้ยยังเสียอยู่นะคะแต่ก็ยอมรับว่าโปแลนด์เป็นเกมที่หนักมากตอนนี้ก็เน้นเรื่องกินเรื่องการนอนนะคะฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเพราะโปแลนด์ก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะคะแต่มีการเปลี่ยนตำแหน่งแมตช์นี้น่าจะมันมากนะคะโค้ชออสได้ผนึกกำลังกับโค้ชด่วนโค้ชออสบอกเราจะเอาชนะให้ได้โค้ชด่วนบอกนักกีฬามีความพร้อมมีความมั่นใจมากส่วนตัวนักกีฬาเองบอกว่าร่างกายยังดียังเสียอยู่โอ้โหแมตช์ไทยพบกับโปแลนด์ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ตีหนึ่งครึ่งนะคะคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ย่างเข้าวัน ยี่สิบแปด นะคะตีหนึ่งครึ่งทุกคนห้ามพลาดแมตช์สำคัญนัดสำคัญนะคะเพราะว่าทุกแมตช์มีความสำคัญกับทีมชาติไทยแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะที่เราแข่งกับโปแลนด์เจ้าภาพครั้งนี้มีความสำคัญทุกนัดเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะแข่งกับโปแลนด์ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรผนึกกำลังกับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลปรับยุทธวิธีสร้างแผนการเล่นใหม่เพื่อเอาชนะโปแลนด์ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบทันทีนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันกับโปแลนด์ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ด้วยค่ะ